จะมา สาธิตวิธีการล้างหัวเทปนะครับ อันนี้หัวเทปสกปรกอยู่นะ เดี๋ยวจะลองให้ดูก่อน จะล้างหัวเทปให้ดูทำความสะอาด ส่วนใครจะทำได้ไหมหรือทำแล้วยังไง หรือจะสุ่มเสี่ยงก็ดูเอานะครับ เห็นไม่มีภาพเลยนะครับ ดูนะไม่มีภาพนะครับ เดี๋ยวเราจะแก้ไขให้มันมีภาพ นะครับ แป๊บหนึ่ง หากระดาษ เศษกระดาษนะครับ ธรรมดาธรรมดา เศษกระดาษธรรมดา นี่นะครับ ดูนะครับ คือที่สาธิตจริง ไม่ใช่ว่าจับกระดาษให้ดูแล้วก็ให้เป็นสุ่มเอาเองทำอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ ปล่อยดูภาพบนจอครับ ยังไม่ดีขึ้น ออกนะครับ เห็นไหมครับ ดูความเปลี่ยนแปลง ภาพเริ่มมาแล้วนะครับ อีกสักเที่ยวหนึ่ง
กาลเวลา
ดูบนจอครับ
ใบนี้เป็นผลงานจากยุคหินและทำจากดินเหลืองในแถบจีนตอนเหนือ
จะชักกระดาษออกแล้วครับดูจะชักกระดาษออกแล้วนะครับ กระดาษยังคาอยู่นะชักกระดาษออกจะดูบนจอนะครับ ดูบนจอครับ โอเคไหมครับ
เป็นชิ้นงานที่แสดงให้เห็นรูปหลายอย่าง
ดูเอานะครับ ใครจะทำไปทำตามก็เอา
เช่น
มันมีความเสี่ยงสูงเหมือนกันที่อาจจะทำไปโดนอย่างอื่นทำหัวเทป
ขวานหินทางขวาของนก
พังได้ หรือมือไม้ไปโดนฟิล์
ภาชนะสำริดลูกนี้ตกแต่งด้วยลวดลายประณีตและดูพิลึกล้ำ
มขาดฟิล์มหลุดทำให้เครื่องวีดีโอม้าเคลื่อนได้
นับเป็นชิ้นเอกอีกชิ้นหนึ่งของอารยธรรมแม่น้ำหวงเหอ
หรือมือไปโดนภาคจ่ายไฟตัวนี้ไฟดูดได้
นับเป็นเทคนิคที่มีรากฝังลึกอยู่ในหม้อเคลือบสีในยุคก่อนๆเพราะเสน่ห์จากมรดกอันล้ำค่าอย่างไม่น่าเชื่อของอารยธรรมแม่น้ำหวงเหอนี้เอง
ระวังเอานะครับ ใช้วิจารณญาณในการดู แล้วก็ทดลองทำกันเอาครับ ลองดูครับพอแล้วครับ